สวัสดีครับพี่น้องมิตรรักชาวเกษตร ก็มาทำดินกัน ผมไม่ได้ทำดินลงโป๊ยเซียนนะฮะ ตามที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ นะฮะก็พอดีไม่ได้ทำไว้นานนะนะก็เริ่มกลับมาชำใหม่ ก็พอรวมๆได้อยู่ครับ ที่เราจะใช้ก็จะมีขุยมะพร้าวตัวนี้ผมแช่ไว้เป็นเดือนแล้วนะ เป็นขุยมะพร้าวแล้วก็เป็นมูลไส้เดือน มูลไส้เดือนเก่าที่ผม เเคยทำไว้แล้วก็ดินดินจากที่ผมผสมไว้เก่าอ่ะเป็นดินหน้าสวนเก่านะฮะอย่างเงี้ยครับ เนี่ยฮะเป็นดินที่เราผมเป็นทำแปลงผักไว้อ่ะ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือเป็นบอนสีคือเอามาทำใหม่ นี่ครับผม แล้วก็ตัวนี้เราจะผสมแล้วก็ใส่ไอ้นี่ไปแล้วก็มาสู่ดูสูตรผสมกันดีก่อนนะพอดีอันนี้ผมใช้ปุ๋ยอ่า ละลายช้าใส่เข้าไปเลยเพราะว่าเราปลูกเป็นโป๊ยเซียนเนี่ยครับผม ก็ที่ผสมก็คือก็คือมีนะฮะ ก็เป็นดินเก่า เนี่ยดินจากอ่าที่เราปลูก แขนอ่าปลูกไอ้ ผักไว้กินตอนนั้นนะฮะ เนี่ยครับผม เนี่ยแล้วก็มาผสม กับมูลไส้เดือนแล้วก็ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวเก่าไอ้ตัวดินที่เราทำไว้ตัวเนี้ยมันจะมีเอ่อ ไอ้แกบดำแกบดำอยู่ด้วยนะครับเนี่ยมันก็เลยผสมใช้ ไม่ได้มากเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้จะอุ้มน้ำแล้วก็ จะตัวจะชุ่มชื้นมากนะคือจริงๆแล้วสูตรนี้จะไม่เหมาะกับโป๊ยเซียนสักเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีแกบเข้าไปเยอะแต่ว่าผมเดี๋ยวผมจะใส่ดินเข้าไปอีก มีทั้งแกบแล้วก็ขุยมะพร้าวแกบดำก็ เอ่อโป๊ยเซียนเขาก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนี่ยเนี่ยมันจะมีแกบดำอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาดินใส่เข้าไปเยอะหน่อย นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับเราก็ใส่ดินเข้าไปแล้วนะสังเกตดูดินที่ผมปลูกส่วนใช้มูลไส้เดือนปลูกอ่ะส่วนใหญ่ก็จะมีตัวไส้เดือนแบบเนี่ยฮะไส้เดือน เยอะหน่อยผมก็ เอามาใส่ไว้เอาไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ คือบางทีเราเข้ามาตัวเล็กๆนะฮะแต่พอมาอยู่ในดินก็เขาก็จะใหญ่ขึ้น รากไม้พวกนี้พยายามมาออกนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเขายังไม่หยุดการเจริญเติบโตนะเขาก็ยังแย่งสารอาหารในดินกินกินอยู่นะฮะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ไม่เป็นต้นนะแต่รากเขาก็ยังเจริญเติบโตอยู่นะยังแย่งสารอาหารกับต้นไม้ที่เราจะปลูกอยู่ นี่ครับ สังเกตดูนะฮะตัวต้นเขาจะตายไปแล้ว เนี่ยจะไม่มีนะแต่ว่ารากเขายังมีอยู่เยอะมากเลย นี่ครับผม นี่ก็เป็นดินที่เราผสมเอาไว้ นี่ก็ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันนะแต่ก็เนื้อดินยังไม่สังเกตดูเขาเขาจะไม่แน่น ถ้าเราผสมกับ ส่วนผสมเข้าไปที่ ที่ผมบอกนะฮะน่าจะเป็นคลิปเก่าๆอ่ะมันจะมีอยู่ คลิปก่อนนู้นนะฮะที่ผสมอยู่ประมาณ หลายเดือนก่อน เนี่ยฮะ ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วเนาะ ดินชุดนี้ แต่จริงๆดินนี้ทำเอาไว้ก็เป็นปีเพราะว่าผมทำลงแปลงปลูกผักอยู่แล้วก็เรามาลงตัว ตัวนี้อยู่แต่เราใช้ดินเยอะหน่อย มันจะเก็บความชุ่มชื่นได้เยอะซึ่งจริงๆแล้วโป๊ยเซียนเขาจะไม่ค่อยชอบ โป๊ยเซียนเขาชอบน้ำไหลผ่านแล้วก็ เอ่อที่ ไม่ไม่ชอบให้อมน้ำฮะ เหมาะกับพวกมะพร้าวสับประเภทนี้ฮะมะพร้าวสับหรือใบ ก้ามปูฮะ แต่นี่ใบก้ามปูที่ผมหมักเอาไว้อะมันยังไม่ ยังไม่ได้ที่ยังไม่ได้ที่ก็เลยว่าเอาแค่ตรงนี้ก่อนเพราะว่าพอดี ทำร้านนะฮะทำร้านทำบ่อปลาที่เห็นนะฮะก็คือจะเอาไปลง ลงไปแล้วก็จะสับสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเอาไปลงอยู่เรื่อยๆถ้าต้นไหนมันโทรมแล้วก็มา เอามาทำดินแล้วก็บำรุงใหม่นี่ครับก็เท่าที่เห็นก็มีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว เราทำใส่ ใส่โป๊ยเซียนแล้วเราก็มาดูอีกทีนะ พอดีผมชำเอาไว้ก็ยังพอมีอยู่ อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวยังไงก็ค่อยมาดูแล้วก็มาเสริมเพิ่มเติมกันอีกที่หลัง ครับผมเนี่ยฮะสูตรดินง่ายๆไม่ต้องทำอะไรมากครับ นี่ฮะก็ ใส่นี่ไปเอออันนี้ก็แล้วแต่เรานะใส่ตามที่เราเห็นสมควรนะฮะ ใส่ลงไป ปุ๋ยละลายช้านะฮะใส่แล้วก็คลุกเคล้าเข้าไปเนี่ยฮะเอ่ออันนี้เราก็ต้องใช้ นี่หน่อยเพราะว่าถ้าโป๊ยเซียนเนี่ยเขาจะชอบปุ๋ยลักษณะแบบเนี้ย เออไม่ต้องใส่ขนาดใส่ยูเรียยูเรียมันปุ๋ยมันแรงไป เอาประมาณนี้ฮะ เนี่ยครับ ปุ๋ยละลายช้าแล้ว แล้วก็ มูลไส้เดือน เนี่ยฮะเดี๋ยวก็ผมก็จะผสม เข้าไปเลย นี่ครับ ผสมคลุกเคล้าเข้าไปเลยนะฮะ ดีครับผมหลังจากจะเทตัวนี้เป็นมูลไส้เดือนที่ผมย่อยเอาหัวหัวไปแล้วนะนี่ก็เหลือเป็นกากะเขานะ ก็เลยมาผสมกันกันเนี่ย ใช้เนี่ยฮะหรือใช้ถุงมือด้วยนะ <coughs> อันนี้ง่ายหน่อยนะเวลาเราตักใส่หรืออัด อัดเข้าไปในกระถางเนี่ยใช้ตัวนี้กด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 เอาอะ กับกระถาง เนี่ยเราก็ผสมคลุกเข้าไปนะฮะ ถ้าเป็นต้นไม้พวกบอนสีหรืออะไรเนี่ยให้ใช้ เอ่ออันนี้เยอะหน่อยแต่นี่เราทำเป็นโป๊ยเซียนต้องให้ดินมัน ซุยแล้วโป่งร่วนประมาณนี้ครับเนี่ยฮะ มันจะระบายน้ำได้ง่าย ครับก็มีเศษกระดาษเสร็จแล้วผมก็ใส่นะ แล้วก็ถ่าน เนี่ยครับ อันนี้คือดินเก่าที่ผมบอกว่าเนาะ มันก็จะผสมไว้แล้วอ่ะสูตรเก่า เพราะฉะนั้นเราเรามาทำอันใหม่ก็คือไม่ต้องใช้อะไรเยอะ ก็ใช้แค่ เติมพวกปุ๋ยกับแร่ธาตุดินเข้าไป ก็คือมูลไส้เดือน ปุ๋ยไส้เดือน แล้วก็ปุ๋ยละลายช้า ครับผมยังไงก็มาดูกันนะครับ ว่าอันนี้เสร็จแล้ว ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ